เอาครับผม มื้อนี้กับบรรยากาศผิงไฟครับ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ พี่เมนูครับ เมนูเก่าเป้าหมายพี่น้อง ย่างไส้คือเก่าพี่น้อง ย่างไส้ ย่างไส้ จัดไปครับ จัดไป แจ่วก็ได้ที่แล้วพี่น้อง หันไปหาแจ่วเนี่ย พุ้นแล้ว เป็นไงครับ แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง ตีบ่ได้ดอก
เอาไหม เอาไหม
หันมาครับ กำลังย่างอยู่ดิ พี่น้อง
ตัด
บ่คันตัดอยู่ แต่ว่ามีไส้อ่อนอยู่พี่น้อง ย่างไปก่อนเลย บ่ต้องตัด เออ ตัดก็ดีคือกัน <laughs> เอา นี่ ตัด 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 ย่างพี่น้อง โอ้โห เหล็กปิ้งคือเป็นจั่งซั้น แสดงว่าเหล็กปิ้งเมา <laughs> เอา เป็นไง จั่วไปเนี่ยเนาะ เออ นั่นแล้ว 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 นี่ เป็นไงพี่น้อง เอา ย่างไปเรื่อยๆ ยังมาเสียบนำกันพี่น้อง เห็นบ่ มันบ่นิ่ง มันลาย เห็นบ่ มันต้องนิ่งสิ นั่น มันนิ่ง มันสิชัด เห็นบ่ ตากล้องกับมือสั่นพี่น้อง ว่าแต่มาอันได้เฮ็ด ค่าแรงบ่มีดอก <laughs> เอาตัดไว้ถ่าพี่น้อง ย่างเลยก็ได้ แต่ว่าเหล็กปิ้งบ่คันละมาตรฐานอยู่พี่น้อง ว่ามันชิงช้าสวรรค์อยู่นี่ โยกเยกคัก เอาพี่น้อง เป็นไง นี่แล้ว เฮ็ดคืออันหมูหันก็ได้พี่น้อง <laughs> เป็นไง
เอานี่หนีบเอาก็ได้
เออ กรรไกรหนีบเอาก็ได้ เอาพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
ชิงช้าสวรรค์
มาครับ บาดนี้ ย่างได้เติบหนึ่งแล้วพี่น้อง มันเป็นถ่านจากธรรมชาติแหมพี่น้อง กว่าสิลุกมาได้เป็นถ่าน เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง กำลังได้ที่แล้วล่ะ ทั้งคนทั้งเนื้อล่ะ คนได้ที่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเนื้อบ่ทันได้ที่อยู่ กำลังเหลือง กำลังเหลือง กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม คันแม่นเมาสิรวยหลายแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยกัน จูถ่านกันพี่น้อง จูถ่านกัน บรรยากาศดีเด้พี่น้องมื้อนี้ ลมก็บ่หนาวปานใด พอดีนั่งผิงไฟ ว่าสิขั่วบักขามอยู่พี่น้อง พี้ถุงบักใหญ่ บักเอฟ บักเอฟ เดี๋ยวเวลาว่างๆ สิขั่วนี่ขามสู่ยำพี่น้อง มื้อนี้ย่างไส้สิยาวแล้วล่ะ ได้ที่แล้วพี่น้อง เอา รออีกจักหน่อยพี่น้อง ยาวนำกัน เอาครับ บาดนี้สุกแล้ว สาวเฟิร์สซอยแล้วบาดนี้พี่น้อง เฮือบ ลอยกิน เป็นไงพี่น้อง เอาเลย ถือไว้ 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 แซ่บอยู่บ่ ตอดเงา
เอาไปกิน เอาไปกิน
เอากันนะพี่น้อง บาดนี้ เอานำกันตั๊ว ใส่คำเข่ากับน้ำเนี่ยเนาะ เบิ่งติบเข่าเนี่ย ข้าวใหม่อย่างดีพี่น้อง นั่น นั่น นั่น
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ คนดังนี่ คนดัง
เอาพี่น้อง เบิ่งโลด เดี๋ยวแซ่บๆ พี่น้อง ย่างไส้หมู ค่ำคืน โต้ลมหนาว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเบิ้ล เบิ้ลข้าวเหนียว คือเข้าไปพี่น้อง แซ่บหลาย หิวข้าวแฮงแล้ว ถ่าบ่ไหว อดบ่อยู่แล้ว
ไหม้ ไหม้แล้ว
ไหม้แล้ว ซอย ทางซอย โอ้ ตอนเก่าบ่นี่ ตอนเก่าตอนใหม่วะ เอา เหลืองแล้วเอาเลย จัด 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 สนใจไผแล้ว กินเฮา ตอนใหญ่ฮ้อนๆ กันนะพี่น้อง อาศัยจุแจ่วพี่น้อง มันจั่งเซาฮ้อน กิ้งเลย มารถไต่ถังพี่น้อง หมุน เซาฮ้อนพอดี ดึกบาน ซ่าๆ เนี่ย
โอ้ย พัก พัก
เอากัน
หมูลงแก้วแล้ว เอาไหม
โอ้ ม่วนใส่เบิดพี่น้อง
ผัก
ผักงาม
แชมพูกะฮัก
ต้นเต็นลงแจ่วก็มี เอาเลย
ใช่ปะ
ขอเข้าอยู่แจ่วนำเนี่ย เออ คนแจ่วเนี่ย คนแจ่วเนี่ย
บ่
บ่อยากสิเว้าพี่น้อง เว้าบ่ได้ แซ่บ คักๆ ย่างไว้ก็มีพี่น้อง กำลังเหลืองๆ ลุยต่อพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดตาเหลียก บ่กินบ่ ปลา
กินแล้วยังละอิ่ม
อิ่มคือเก่า เบิดก่อนแล้ว Two three one two three สามพี่น้อง รวมสาม ใส่น้อยใส่ใหญ่ มันสิเหี่ยมือ ตากล้องบ่ซิมบ่ บ่อยากจักหน่อยเลยบ่ ซิมแหน่ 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 จักตอน
บ่ บ่ได้ บ่ได้
ตายแล้ว ไปเลยพุ้น ไปเลย ไปมุมพุ้นเนี่ย
บ่ไปดอก
หันไปเนี่ยพุ้นน่ะ กำลังตู้แก้วอยู่พุ้นแหม หันไปเนี่ย พุ้น
มา มาพี่
นี่เลย มื้อที่สาม ลอยพริก
มื้อที่สาม
โอ้ หลายนาทีเลยดิ มา มา สิสั่งลาแล้ว เอา เอา พี่น้อง ค่ำคืนนี้แซ่บๆ นำกันพี่น้อง สงสัยสิอิ่มแล้วล่ะ เป็นไง มือซอย มือซอยพี่น้อง นี่ตากล้อง ตากล้องจักแม่นหยังดอก
บ่คือหมู่เนาะ
<laughs> อูยุอายะ <laughs> เอา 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 พี่น้อง จั่งเบิ่งกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากติดตามกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อีสานขาดง ลูกข้าวเหนียวพี่น้อง บ่าวบอย บ่าวบอย จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไง